กราบสวัสดีทุกคนครับผมวันนี้ก็อยู่แม่ทัพเช่นเคยครับอยู่กับแม่ทัพอีกแล้วนะครับก็มีตู้ Lucky Royale เข้ามาใหม่ครับผมนี่เลยครับผมเป็น skin ปืนนะ skin ปืน M60 ครับผมที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับนะเป็นลายงูนะครับเห็นเป็นงูนะครับคอบบ้านะครับ นะอสรพิษนะครับโอ้โหอย่างเท่ครับผมเนี่ยลองถือดูเป็นไงโอ้โหเข้ากับตัวละครอ่ะเห็นปะทองไปทั้งตัวเลยครับปืนก็ทองนะครับออกทองทองนะครับแบบเรืองแสงหน่อยออร่าอะไรเงี้ยนะโอเคครับผมมีตั๋วฟรีอยู่16 ใบนะครับนี่นะ มาเราจะมาดูกันว่าตั๋วฟรีผมจะได้ไหมตัวละ เลข lucky ก็น้อยเกิน ก็ skin ปืนนี้นะครับบวกอัตรา เอาไปไหนแล้ว skin ปืนนี้นะครับบวก damage 2นะครับระยะ1แล้วก็ความเร็ว reload ลดลงนะครับยิงช้าแต่ยิงแรงนะครับ ยิงช้าแต่ยิงแรงนะระยะไกลก็ไม่มีผลนะครับได้ damage ถึงนะครับบอกไว้ก่อนนะว่า damage ถึงแน่นอนโอเคครับผม พูดเยอะแล้วมาเรามาหมุนกันเลยดีกว่าครับผมอย่างครั้งแรกก็เดี๋ยวขอดูก่อนว่า อันนี้ โอเค5ครั้งเราจะได้ตั๋วฟรี1ใช่ไหมโอเคครับหมุนครั้งแรกไว้ครับผมอันแรกไปก่อน นี่ เกลือครับผมโอ้โหผมมีแล้วอ่ะดีไปเลยครับ10 ครั้งครับผม โอ้โหกล่องทองล้อเล่น เฮ้ย ขอ ของโอ้ได้1วันนะครับ ได้1วันนะครับ1วันเดี๋ยวน่าจะได้ไปลองเล่นดูนะครับว่ามันจะขนาดไหนนะ โอเคครับเหลือ7ใบครับผม7ใบยาวๆไปแล้วกันนะครับ7ใบยาวๆไปเลยไวๆเลยครับผม นี่แน่นี่แน่ไม่เห็นกล่องเลยครับผม หมดแล้วครับเหลือใบท้ายครับผมกล่องทองก็ไม่มาครับ นะกล่องทองไม่มาผมก็ได้มา1วันนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูอาวุธนะครับนี่เข้าตรงนี้แล้วก็ เลื่อนลงมาปะ อยู่ตรงไหนนะ อยู่ตรงไหนนะ เข้าที่อาวุธนะครับโอเคครับเข้าอาวุธมาแล้วก็เลื่อนลงมาผมลงมาเรื่อยๆนี่เจอแล้วผมอันนี้ผมก็มีแล้วนะอัตราในการยิงนะครับแต่ว่าลดแม็กลงผมก็ว่ามันก็ดีอยู่แล้วนะสำหรับอันเนี้ยใครที่ชอบความไวอ่ะ ส่วนมากเนี่ยโดยรวมเนี่ยทุกคนก็ชอบความไวอยู่แล้วนะครับสำหรับ skin ปืนนี้นะแต่อันเนี้ย damage อะทุกคนที่คิดดูดิโอเคครับผมใช้เลยนี่แสดงในล็อบบี้ด้วย damage แล้วก็ระยะนะครับบอกเลยว่า damage นี่น่าจะแรงไม่น่าจะคือแรงแน่นอนนะครับเพราะว่าปืนธรรมดานี่ก็คือแรงอยู่แล้วนะครับนะแต่เนี่ยคือบวก damage ไป2อ่ะและระยะ1อ่ะแต่ความเร็ว reload ก็คือจะเปลี่ยน mag ช้าลงนะครับก็ไม่เป็นไรโอเคครับผมเดี๋ยวผมจะเอาไปเล่นในดูในเกมก็ดูดิทุกคนระยะขนาดนี้ครับผมเป็นไง damage <laughs> ระยะขนาดนี้ damage โคตรเบา ไม่เด็กก็ไม่เบานะระยะขนาดนี้ก็จะประมาณนี้อยู่แล้วนะถ้าไม่ใช่ AK เป็นไงดูช็อตนี้ครับทุกคนเข้าหัวครับผมโอ้โหหัวก็อ้าวดาวเพื่อนลาดดูช็อตนี้นะทุกคนนะดูช็อตนี้นะเป็นไงครับผมลากเข้าหัวไปครับผมโอเคครับผมใครที่อยากได้ก็ไปสุ่มดูนะครับนะโอเคครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยคลิปหน้าเจอใหม่บ๊ายบายไปแล้วทุกคนเอาหัวใจไปหนึ่งทีครับผม